ทำอะไรลูก ทำอะไรครับ ไหนกัดไหนกัดอยู่ไหนกัด เอา กัดอยู่ไหนลูก กัดเหรอ นะฮะ อย่าเหยียบ อย่าเข้าไปนะ นี่ฮิฮิแหละ กระทืบทำไมกระทืบทำไม การ์ด อย่า นี่ฮิฮิ เอ้จึง เตะน่าน นั่นน่ะ ลุกขึ้นสกปรกไหม ไปเตะบอลเลยไปเตะบอล นั่น เล่นอะไรลูก เล่นอะไรครับ จ้าโยนทิ้งโยนทิ้งเร็ว ปลาใส่กระป๋องเร็ว เอ้ยไม่ใช่ปลาใส่กัดเร็ว นาน ปลาทิ้งปลาทิ้งเปื้อนมือไหมปลาทิ้ง ปัดมือปัดมือ สาดไหมสาดไหมลูก สาดยัง นาน ไม่เปิดไม่เปิด